วันนี้จะมาแชร์เรื่องการบ่มกล้วยโดยวิธีธรรมชาติครับ แล้วเป็นวิธีที่ง่ายมากบ่ม เพียงสามวันกล้วยก็สุกครับ ครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแชร์การบ่มกล้วยแบบธรรมชาติครับ เป็นวิธีง่ายๆที่เพื่อนเพื่อนสามารถทำได้เลยครับ ทำที่บ้านก็ได้ หวีเดียวก็ได้จริงๆ การบ่มกล้วยง่ายมากเลยครับ ถือว่าผม ผมทำลองทำมาหลายครั้งแล้ว แล้วก็ประสบความสำเร็จ ถือว่ามันสุก มัน มันสุกแล้วมันสวย มัน มันโอเคครับ มันโอเค มันเราไม่ต้องใช้แก๊ส ถ้าเราไม่มีแก๊สเราก็บ่มแบบวิธีธรรมชาติเอา เป็นวิธีง่ายๆ ที่ใครๆก็ทำได้ครับ เพื่อนๆทำได้ แล้วยิ่ง เกษตรกรที่ คนที่อยากทำเกษตรอินทรีย์ก็ทำได้สบายเลยครับ วิธีนี้นะครับ อ่ะนี่กล้วยหอมทองครับ กล้วยหอมทองของผมที่ผมเพิ่งตัดเมื่อวานครับ ตัดเมื่อวาน อ่ะ นี่กล้วยหอมทองครับ อ่า อ่ากล้วยหอมทองนี่เป็นกล้วยที่ผม ผมจะตัด อ่า ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เขากำลังลูกจะกลม ลูกจะกลม สวยครับ อ่า บางลูกก็ กำลังจะสุกแล้วก็แตก แตกแล้ว อ่า ก็กลมแล้วแล้วลูกกลม ลูกใหญ่ครับ ลูกกลม เหลี่ยมหายไปเยอะแล้วครับ ก็อย่างนี้ก็จะสุกเร็ว สุกเร็วแล้วก็ทานได้อร่อยครับ คือว่าความหวานก็โอเคแล้วครับ ถ้าเราตัดเร็วเกินไปบางทีความหวานไม่โอเคนะ ความหวานไม่โอเคคือว่าเคย เคย เคยทดลองมาหมดแล้ว ทดลองแล้วลองทำ ก็ จากตัวเองนะครับ ทำ จากตัวเองวิธีการตัวเองครับ ก็มาดูกันครับว่าวิธีการบ่มกล้วยแบบธรรมชาติ ที่ใช้วัสดุที่เรามีไม่ต้องไปหาไกลครับ ไม่ต้องไปหาแก๊ส ไม่ต้องไปหาอะไรครับ มาดูกันครับ ครับ อุปกรณ์ของผมมีอะไรบ้างครับ ก็มีเข่งนะครับ มีเข่ง มีเข่ง อ่า ก็เรียกไซส์ขนาดไหนนะ ไซส์นี้ ขนาดห้าสิบทับสามครับ ถ้าใหญ่กว่านี้ก็ได้ ถ้ากล้วยเราเยอะกว่านี้ก็ใหญ่กว่านี้ก็ได้ หรือเล็กกว่านี้ก็ได้ครับ อ่า โอ้ แล้ว แล้วที่ส่วนมากที่เขาบ่มกล้วย ส่วนมากที่เราเคยได้ยินครับ ก็ใช้ใบขี้เหล็กใช่ไหม ใบขี้เหล็ก ใบฉำฉา อ่า แต่ แต่ผมว่ามัน ความคิดผมนะ ความคิดผมคือว่ากล้วยทุกชนิดนะครับ ไม่ใช่ อ่า ใบไม้อะไรก็ได้ครับ ที่ ก่อให้เกิดความร้อน แม้แต่ใบกล้วยที่เราตัดก็ใช้ได้ครับมันจะเกิดความร้อนเวลาเหมือนเราหมักหมัก หมักปุ๋ยครับพอเรามาสุมๆมันจะเกิดความร้อน ความร้อนปุ๊บความร้อนอะไรกล้วยพวกนี้พอโดนความร้อนเขา กล้วยพวกนี้พอโดนความร้อนเขาจะสุกอัตโนมัติของเขาครับ แล้วอีกอย่างหนึ่ง ผมเลยใช้หญ้า หญ้าที่ตัดให้วัวกินนะครับหญ้าที่ตัดให้วัวกิน อืมเนี่ยเนี่ยหญ้าเงี้ยครับหญ้าอย่างนี้กึ๊ก คันจมูกจังเลย หญ้าที่ตัดให้วัวกินเนี่ยอืมก็หญ้าหญ้าทั่วไปครับหญ้าทั่วไปตามทุ่งนาตามคันนาหรือตามข้างทางก็ได้ครับอ่า แล้วก็ถุงพลาสติก ถุงพลาสติกครับถุงพลาสติก อ่าไอไอตัวนี้เพื่อจะเพิ่มความร้อนเขาครับเพื่อจะเพิ่มความร้อนเขา ก็ง่ายๆเลยครับง่ายๆง่ายๆปุ๊บ ก็เนี่ยใช้ตะกร้า แล้วก็ เอาถุงพลาสติก จัดเป็นทรงตะกร้าก่อนครับอ่ะประมาณนี้ครับ อืม อืม อ่ะ จัดเป็นทรงตะกร้า อ่ะจัดเป็นทรงตะกร้าประมาณนี้ครับอ่าเนี่ยจัดเป็นทรงตะกร้า โอเค เราก็ใส่หญ้าเลย อ่ะกล้วยเรากี่หวีครับตอนนี้กล้วยผมห้าหวีนะครับกล้วยผมห้าหวีผมจะใช้หญ้าตะกำกำแค่นี้ ก้อนแค่นี้ก้อนแค่นี้พอใส่ลงไป ใส่ลงไปโอ้ อ่าเนี่ยประมาณนี้ ใส่ลงไปแล้วก็ประมาณนี้ ใส่ไปเนี่ย อืมใส่หญ้าไปแล้ว ทีนี้ ทีนี้เรามาจัดกล้วย จัดกล้วยตรงนี้ลงไปครับกล้วยตรงนี้ลงไปครับ กล้วยเราจะจัดยังไงครับก็กล้วยเราเลือกเลือกหวีที่ ที่อ่อนที่สุดครับหวีอ่อนที่สุด เป็นไงก็หวีข้างล่างเลย กล้วยส่วนมากหวีข้างบนจะสุกก่อน อ่า หวีข้างบนจะสุกก่อนแล้วไล่ลงมาครับก็เลือกหวีข้างล่างเลยก็ดูลูกเล็กเล็กสุดนะครับเล็กสุดใส่ลงก่อน ใส่ลงก่อนเพราะถ้าเรา ถ้าเราใส่ลูก กล้วย กล้วยที่หวีข้างบนที่มันเหลืองแล้ว เวลาตอนมันสุกมันจะสุกก่อน เราต้องรื้อออกอีกครับ อ่าเราใส่ใส่หลังเราไม่ต้องรื้อเลยปุ๊บเราสามารถหยิบออกได้เลย อืม ก็หวีที่หวีเล็กสุดครับหวีเล็กสุดหวีล่างสุดของเครือครับ มาจากกล้วยครับก็หวีเล็กสุด อ่าตรงนี้หวีล่างสุดหวีเล็กสุดครับอ่า เราจัดลงไปครับ จัดลงไป ก็พยายามสลับซ้ายขวาครับซ้ายขวาสลับซ้ายขวา อ่ะจัดลงไป อ่าจัดลงไปพยายามอย่าให้เขาทับกันครับทับได้แต่แต่ทับเยอะไม่ดีครับ อ่าพยายามจัด ก็จัดเขาครับจัดจัดให้เขาดูสวยงาม อ่ะ อืม อ่ะ หวีที่สุก ที่สุกแล้ว ไว้ข้างบนครับหวีที่กำลังหวีอ่าหวีบนเลย หวีที่ อ่าหวีหวีแรกเลยครับหวีแรกของเครือเลยจะไว้ข้างบนครับ แต่ถ้าถ้าลูกแตกนี้ครับถ้าลูกแตกเนี้ยอ่าเนี่ยถ้าลูกแตกนี้ เราต้องตัดทิ้งครับต้องตัดทิ้งไม่งั้นเขาเน่าก่อนเขาจะเน่าก่อนครับลูกนี้ ตัดทิ้งเลยครับ เอามีดมาตัดทิ้งครับ ตัดออกครับตัดไม่ทิ้งครับเราตัดออก ใส่ไปเลย อ่ะ แล้วเอาพลาสติกคลุมเลยครับพลาสติกปิดไว้เลยครับเพราะเราต้องการความร้อนจากกล้วยจากหญ้าครับ อ่า อ่าถ้ามีเศษผ้าเศษอะไรหรือเศษถุง ก็คลุมอีกทีได้เพื่อให้ให้ ให้เกิดความร้อนเยอะที่สุดครับเกิดความร้อนเยอะที่สุด กล้วยจะได้สุก สม่ำเสมอ แล้วสีจะสวยครับ อ่าหรือไม่ก็เศษผ้าวางทับ ก็เสร็จแล้วครับการบ่มกล้วย วิธีธรรมชาติง่ายๆอ่าใครๆก็ทำได้ครับ อ่า <laughs> แค่นี้เองครับเดี๋ยวอีก สามวันครับ มาดูกันว่ากล้วยจะสุกเป็นไงครับ ครับ อ่ะผ่านมาสามวันมาดูกันครับ นี่ครับอ่าดูจะเปิดค่อยๆเปิดแล้วอ่าตัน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 นี่ครับ เห็นไหมครับ อ่า เนี่ยเขาเริ่มเหลืองนะครับแต่แบบเนี้ยอ่าครับสามวันเห็นไหมครับ ก็จะเหลืองสวยแต่วิธีบ่มธรรมชาติอย่างนี้เขาจะสุกค่อยๆสุกครับหวีที่แก่สุด จะสุกก่อนครับ แล้วหวีที่อ่อนก็ค่อยๆสุกเรื่อยๆครับแต่แต่ ถ้าเป็นอย่างนี้ครับถ้าเริ่มสุกนี้ก็สามารถเอาไปทานหรือจำหน่ายได้เลยครับ เพราะเดี๋ยวเขาจะสุกเร็วมากครับแล้วเขาจะงอมงอมแล้ว คั่ว คั่วเขาจะอ่อนครับคั่วเขาจะอ่อนเนี่ยเอาไปได้หมดเลยครับ อ่าเนี่ยนะครับนี่หนึ่งหวีนะ นี่หวีหวีแก่สุดเลย อ่านี่หวีที่สองครับ อ่าเนี่ยประมาณนี้ครับหวีที่สอง อ่า หวีที่สามครับหวีที่สามก็สุกสวยแล้วครับ อืมนี่ครับ อ่า สามารถ นี่เก็บไว้ วันหนึ่งวันสองวันครับ ก็ทานได้หวานนะครับ หวานอร่อย แล้วอีกสองสามหวี อีกสองสามหวีต้องบ่มต่อครับพวกนี้หวีหวีอ่อนอ่อนครับ เราต้องบ่มต่อเดี๋ยวเขาจะทยอยสุกเรื่อยๆครับ อ่า สวยมากเลยครับ ดูกล้วย อ่าดูครับ อ่าขอขอบคุณทุกทุกท่านทุกคนที่ติดตามผมครับ ในช่อง YouTube หรือในเพจอะไรก็ดีครับ ก็ขอบพระคุณครับ เดี๋ยวจะมาแชร์ความรู้เกษตรแบบง่ายๆแบบ ไม่ไม่ต้องยุ่งยาก ไม่ต้องยุ่งยากและเราสามารถทำเอง ที่สวนได้ ถ้าสวนเราอยู่ห่างตัวเมืองหรือห่างตัวอำเภอ เราก็สามารถทำได้ครับ ด้วยวิธีการแบบบ้านๆเลย ส่วนมากจะวิธีการแบบบ้านๆแบบง่ายๆ ที่เราสามารถทำเองได้ครับ ครับก็ขอขอบคุณครับ ขอขอบคุณครับและสวัสดีครับ